จ้า วันนี้เราจะมาจอผักกาด จอผักกาด ใส่ดูกหมู แล้วก็หน้านี่บะขาม บะขามยังบ่ค่อยสุกเต้าใด ใส่บะขาม ก่อนอื่นก็ต้มดูกหมูไว้ก่อน กับสามจั๊น เดี๋ยวตั้งไว้ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ มา อันนี้ก็มาใส่ผักกาดกั๋น ผักกาดวันนี้นะเจ้า ปุ้ยใจ๊สองอย่างก็คือผักกาดจ้อน แล้วก็อันนี้จะเป๋นผักกาดแม่ขาน ซึ่งอันนี้มันจะออกติดขมหน่อย แต่ว่าจะเอามารวมกั๋น เพราะว่าชอบ นะคะ เฮาก็จะเอาแต่ยอด บางคนถามว่าเอาหักขนาดไหน ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณข้อนิ้ว มอกอี้มอกก่ำลังลำ แล้วก็จะหักจ๋น อันนี้สำหรับคนตี้แบบเข้าครัวใหม่นะเจ้า จะเอามันเถิงมอกใด หมายถึงว่าจะเอาแค่ไหน แค่ยอดเดียวกา กาว่ายาวไปแหม อันนี้นะคะ เฮาจะเอาจ๋นมันเด็ดออกมาแล้ว เดี๋ยวนะ เด็ดออกมาแล้วมัน อันนี้เอาอยู่ เนี่ยค่ะ เด็ดออกมาจ๋นแบบมันเนี้ย ถ้ามันแบบติดๆ กั๋นนี่ เฮาก็จะบ่เอาแล้ว แล้วก็เด็ดเอาแต่ใบมัน เพราะว่าถ้ามันจะแก่ไป นะคะ เนี่ย ถ้ามันแก่ไปคือมันจะเด็ดบ่ได้แล้วนะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันก็เด็ดบ่ได้แล้ว เฮาก็บ่เอา แล้วก็จะเด็ดไปเรื่อยๆ จ๋นมันเสร็จเนาะ แต่ว่าถ้าเป๋นผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อนนี่นะ ใบ ผักกาดจ้อนบางคนจะมักก้านมันค่ะ ตรงเนี้ยมันจะหวานๆ เฮาก็ใส่แล้วก็แบบเอาเปลือกมันออก นะคะ ตังในนี้หวาน อันนี้ก็บ่เอา ใบแก่นี่ก็บ่เอา แต่แบบบางคนก็กิ๋นใบหมดเลยนะคะ บ่ว่าแก่ว่าอ่อน นี่มันนักละ ก็เลยบ่เอา โอเค แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปดูกั๋น ที่จริงผักกาดแม่ขานเนี่ยนะคะ จอใส่น้ำอ้อยก็คือจะลำขนาด ก็คือมันจะติดรสขมๆ หน่อย แล้วก็มันจะมีรสหวานของน้ำอ้อย แต่ว่าวันนี้เฮาจอใส่กระดูกหมู เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวค่อยจอใส่น้ำอ้อย นี่ระหว่างแบบใส่ผักเสร็จเนาะ แล้วก็ โอ้ย ควัน กระดูกหมูก็ต้มแล้ว บางคนก็คือถ้าอยากจะหื้อน้ำใส ก็ช้อนเอาฟองออกได้ แต่อันนี้บ่ค่อยอยากหื้อมันเข้มข้นเนาะ แล้วก็ระหว่างที่มันเดือดก็ใส่นี่ค่ะ บักขาม บักขามเนี่ยค่ะ บักขามส้มมันยังบ่สุกเตื้อนะคะ ใส่ลงไปต้มเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักออกมาแล้วก็เอาเปลือกมันออก โอเค อันนี้ก็เดือดแล้ว แล้วก็บะขามที่เฮาใส่ไปเมื่อกี้ก็สุกแล้ว เฮาจะตักออกมาก่อน แล้วเดี๋ยว เฮาจะมาเอาเนี่ยค่ะ เมื่อมันต้มสุกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะเอาเปลือกมันออก แล้วเดี๋ยวก็เอาเนื้อเข้าใส่ไปใหม่ แล้วอันนี้ก็คือ เมื่อกี้ก็ไปตำน้ำพริกของมันมา น้ำพริกนี้ ตำหอมแดงกับหอมขาว แล้วก็กะปิ แล้วก็ฮ้า อันนี้คือ ตำแบบบ่ต้องละเอียด ตำประมาณเนี้ย น้ำมันจะแบบข้นนัวขนาด หอม เสียงปอก ก็จะเติม ประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ น้ำมันข้นขนาดเลย แล้วก็ เหมือนน้ำมันจะแห้งก็เติมน้ำไป แล้วเดี๋ยว ขูดเอานี้ เอาเนื้อบะขาม อ่ะ เมื่อกี้ก็เนี่ย ใส่เนื้อบะขามลงไปในนี้ละ หลังจากนั้นก็ ใส่ผักลงไปเลย เดี๋ยวมันก็จะแบบยุบลงไป เดี๋ยวรอป่อยสักกำแล้วเดี๋ยวมาจิมแล้วก็จะเสร็จละ